สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่หมอไมเทิลจากแอปพลิเคชัน aดวงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาจัดอันดับคนดวงดีประจำเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ ในแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ สิบสอง ราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนจะต้องระวังค่อนข้างหลายเรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของการงานค่ะ ที่การงานอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นดั่งใจสักเท่าไหร่ ตกลงอะไรกับใครไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะคลาดเคลื่อนหรือว่าจะเลื่อนไปเสมอเลยค่ะ แล้วก็ซื้อขายอะไรก็เช็คดูให้ดีมีเกณฑ์จะโดนโกงได้นะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพอใจกับการเงินของตัวเองสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าการใช้จ่ายเนี่ยจ่ายได้ไม่ค่อยคล่องหรือว่าซื้ออะไรเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนโสดก็ยังคงไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนที่คุยคุยอยู่เนี่ยคุยอยู่ดีๆแล้วก็หายไปค่ะ คนมีคู่ก็มีเรื่องให้ต้องเคลียร์ใจกันนะคะ หากใครทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรร่วมกันเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเงินที่อาจจะทำให้มีปัญหาทะเลาะกันได้ค่ะ หรือว่าในบางคู่เนี่ยผู้ใหญ่ในครอบครัวก็อาจจะเป็นปัญหาทำให้ทะเลาะกันได้เช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด ราศีพฤษภค่ะ สำหรับการงานของชาวราศีพฤษภค่อนข้างน่าเป็นห่วงนิดหน่อยนะคะ ก็คืองานค่อนข้างกองสุมเยอะเลยแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดได้อย่างดีนะคะ การเงินต้องระวังมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ระวังจะเสียเงินไปกับของชิ้นใหญ่ หรือว่าเสียเงินไปกับการดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ เช่นพวกแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรพวกนี้ การเงินก็จะตึงๆหน่อยนะคะในช่วงเดือนนี้ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างตึงมากๆเลย ลึกๆแล้วเนี่ยต่างฝ่ายถึงแม้ว่าจะมีกันอยู่อะแต่ก็ยังรู้สึกเหงาๆเหมือนไม่ค่อยได้เติมเต็มให้กันสักเท่าไหร่ค่ะ แนะนำว่ามีอะไรก็คุยกันเคลียร์ใจกันให้ดีนะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้ไปต่อได้ค่ะ อันดับที่ สิบ ราศีตุลค่ะ การงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้มีความเครียดสะสมค่อนข้างเยอะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าการทำงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันตันหรือว่าหาทางไปไม่เจอค่ะ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องหาอะไรศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะเอามาพัฒนาตรงนี้ต่อนะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยก็ระวังในเรื่องของการใช้เงินแบบไม่คำนวณนะคะ มีเกณฑ์ว่าถ้าไม่คำนวณแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เงินจะหมดเกลี้ยงกระเป๋าแบบที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ก็ระวังในเรื่องของนิสัยหรือว่าการเป็นตัวเองมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องอดทนกับนิสัยของเราแล้วสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้ได้ตั้งแต่แรกช่วยกันปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็แนะนำให้ปรับเปลี่ยนค่ะ แล้วมันจะมีผลดีในระยะยาวค่ะ อันดับที่ เก้า ราศีกรกฎค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องการใช้อารมณ์ในที่ทำงาน มีเกณฑ์ว่าจะมีปากเสียงนะคะ กับเพื่อนร่วมงานด้วย แล้วก็แนะนำให้ทำงานอย่างรอบคอบสักนิดนึงค่ะ มีเกณฑ์ว่าเราจะเจองานที่ผิดพลาดหรือว่าทำงานผิดพลาดได้นะคะ แล้วสุดท้ายอาจจะโดนตำหนิได้ค่ะสำหรับคนโสดนะคะของชาวกรกฎเนี่ยจะเข้าหาใครแนะนำให้ระวังในเรื่องของคำพูดสักนิดนึงค่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะชอบคนที่พูดตรงๆเสมอไป บางทีแบบพูดตรงๆกับขวานผ่าซากอาจจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเข้าหาใครแนะนำให้คิดก่อนพูด แล้วก็พูดอะไรที่เป็น positive แล้วก็พูดอะไรแต่เรื่องดีๆ ก็จะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็มีทะเลาะกันบ้างประสาลิ้นกับฟัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมารักกันอย่างดีค่ะ อันดับที่ แปด ราศีพิจิกค่ะ การงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้อาจจะน่าเป็นห่วงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะเจอในเรื่องของงานที่ไม่ถนัดเนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเออยากอะช่วงเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าพยายามนะคะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะเจอทั้งงานไม่ถนัดแล้วก็งานด่วนงานเร่งด้วย ยังไงก็แนะนำให้ตั้งสติในการทำงานให้ดีนะคะสำหรับการเงินนะคะ ในช่วงนี้ก็อดใจเก็บเงินไปก่อนเนาะ เพราะมีเกณฑ์ว่าการเงินเนี่ยอาจจะตึงแบบกระทันหันได้ค่ะ อาจจะต้องเจอกับรายจ่ายที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ก่อนก็ดีค่ะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เหงานะ มีคนใหม่ๆอ่ะพยายามที่จะเข้ามาทำความรู้จักเราแหละ แต่ว่าดันไม่ใช่สเปคเราไง ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจ รู้สึกเฉยๆกับความสัมพันธ์ค่ะในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ต้องหมั่นใส่ใจกันและกันสักนิดนึง อย่าโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองมากจนเกินไป อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยจืดจางได้นะคะ จนถึงขั้นเลิกลาเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ใจกันหรือว่าไม่ได้สนใจอีกฝ่ายหนึ่งค่ะอันดับที่ เจ็ด ราศีกันย์ค่ะ การงานของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากจะย้ายงานเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานสมใจเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะที่ย้ายไปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกใจตัวเองสักเท่าไหร่ในช่วงแรก แต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะโอเคขึ้นเองนะคะสำหรับใครที่ทำงานเดิมอยู่เนี่ยถึงแม้ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขมากกับการทำงาน แต่ว่าการงานที่เราทำอยู่ก็ค่อนข้างมั่นคงเลยล่ะค่ะสำหรับการเงินนะคะ ก็ระวังนิดนึงกับการเผลอใช้เงินไปกับสิ่งที่ตัวเองสนใจมากจนเกินไปค่ะ ถึงแม้ว่าจะวางแผนอย่างดีก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินไปตามแผนอยู่ดีนะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์ว่ายังจะไม่เจอคนที่ถูกใจค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาค่ะ คนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ก็ทะเลาะกันบ้าง ประชดกันบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวก็ดีกันค่ะ เป็นธรรมดาของคู่รักแบบทั่วไปเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ อันดับที่หก ราศีเมษค่ะ การงานของชาวราศีเมษไม่น่าห่วงมากนะ แต่เพียงแต่ว่าอยากได้อะไรก็ต้องทุ่มสุดตัวนะคะ อยากได้ลูกค้าก็ต้องเข้าหาลูกค้าให้ดีนะคะ แล้วก็ใครที่ทำออนไลน์เนี่ยก็แนะนำให้ทำพวกคลิปหรือว่าโปรโมทสินค้าตัวเองให้มากขึ้นแล้วจะดีค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ก็ระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้จ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็ใช้จ่ายตามอารมณ์มากจนเกินไป สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมานั่งเสียดายเงินว่าเราจ่ายอะไรกับสิ่งที่ไม่จำเป็นค่ะ คนโสดนะคะ ก็ยังไม่พร้อมจริงจังกับใครสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าชีวิตยังไม่คงที่เลย ยังรู้สึกว่าต้องทำงาน ยังต้องแบบสร้างเนื้อสร้างตัว ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครสักคนค่ะ แล้วก็สุขภาพในช่วงนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เนื่องจากใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ อาจจะมีความรู้สึกว่าอาจเหนื่อยสมองล้าสมองค่ะ แล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่ค่ะ อันดับที่ห้า ราศีธนู การงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่เดินทางเพราะว่าเรื่องงานบ่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่เล็งว่าจะย้ายงานเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะได้งานใหม่ แต่ว่าอาจจะใกล้ที่ทำงานเก่าค่ะการเงินในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับยานพาหนะหรือว่าค่าเดินทางที่มันมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็แนะนำนิดนึงว่าถ้ามีเงินบางส่วนเหลืออยู่เนี่ยก็ใช้กับการดูแลตัวเองบ้างก็ได้ค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลรูปลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมหรือว่าสุขภาพไม่ดีนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้แนะนำให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนของตัวเองสักนิดนึงค่ะ ก็มีเกณฑ์ว่าความใจร้อนของเราเนี่ยอาจจะทำให้คนที่เราคุยอยู่เนี่ยหลุดมือแบบที่เราไม่รู้ตัวนะคะสำหรับใครที่โสดสนิทในช่วงนี้ก็แนะนำว่าอยู่เฉยๆก่อน อย่าเพิ่งแบบพยายามหายิ่งหายิ่งไม่เจอนะคะ อยู่เฉยๆเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเองค่ะ แล้วก็สุขภาพในช่วงนี้จะระวังในเรื่องพวกช่องท้องสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ แล้วก็นอนดึกก็เป็นร้อนในค่ะ อันดับที่สี่ ราศีมีนค่ะสำหรับการงานของชาวราศีมีนนะคะ ไม่ได้น่าห่วงเท่าไหร่เลย เพียงแต่ว่าแค่มีงานเยอะอยู่ในมือเราเท่านั้นเอง วิธีง่ายๆเลยก็อาจจะสามารถกระจายงานเนี่ยให้เพื่อนร่วมงานช่วยเหลือก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินราบรื่นดีเลยค่ะ ไม่น่าเป็นห่วงเลย แล้วก็มีเงินเหลือเก็บซะด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยกับคนมีคู่ให้ระวังในเรื่องของความขี้หวงมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะมีปัญหาได้ คือห่วงได้ส่องได้แต่ว่าอย่าข้ามเส้นของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ สำหรับสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็อาหารไม่ค่อยย่อยเนาะ ท้องอืดเหมือนกัน แล้วก็ระวังในเรื่องของการกินอาหารที่มากจนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำนิดนึงให้ดูแลในเรื่องของการกินให้ดี แล้วก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ อันดับที่สาม ราศีมกรหรือราศีมังกรค่ะ การงานในช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หรือว่าในบางคนเนี่ยถ้าคิดงานใหม่ๆอะไรไม่ออกนะคะ ลองหยิบของที่เคยทำดูค่ะ แล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุง รอบเนี้ยจะทำให้ได้ผลที่ดีกว่าเดิมนะคะ การเงินเนี่ยก็แนะนำให้เก็บเงินเป็นทรัพย์สินมีค่ามากกว่าเงินสดนะคะ การเงินทั่วไปเนี่ยก็ราบรื่นดีเลยค่ะ ใช้จ่ายได้อย่างสะดวกไม่น่าเป็นห่วงค่ะสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ว่าคนเก่าอาจจะแวะเวียนกลับมานะคะ ถ้าดูทรงแล้วดีแล้ว work เนี่ยก็ไปต่อได้เลย เพราะว่าคนเก่าของเราคนนั้นนะค่อนข้างรวบรวมความกล้าอย่างมากๆเลยที่จะกลับมาหาเรานะคะสำหรับในบางคนที่ดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่เนี่ยก็ปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ คนเก่านะคะสำหรับคนมีคู่ก็ระวังเหมือนกันในเรื่องเก่าๆหรือว่าคนเก่าๆอาจจะมาทะเลาะกันได้ในช่วงนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะในการพูดถึงเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆหรือว่าแฟนเก่าคนเก่าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่ะในช่วงนี้ อันดับที่สอง ราศีสิงห์ค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าจะเจอเพื่อนร่วมงานเนี่ยให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็งานอะไรที่วางแผนเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นไปตามแผนไม่สะดุดเลยค่ะ การเงินในช่วงนี้ก็วางแผนเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็การเงินราบรื่นนะคะ ไม่ได้ติดขัดรวมไปถึงมีการคิดในเรื่องของวางแผนในการเก็บเงินเพื่ออนาคตด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ จากโลกโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาคุยศึกษากันค่อนข้างนานสักนิดนึงนะคะ ถึงจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนมีคู่ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่า รักน้อยๆแต่รักนานๆค่ะ เป็นการคบกันแบบเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มั่นคงด้วยนะคะสำหรับสุขภาพเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสายตาที่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในบางคนเนี่ยการมองเห็นตอนกลางคืนค่อนข้างแย่ลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ไปตรวจเช็คสายตากันด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่ง ราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ บอกเลยว่าดีแทบทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องตำแหน่งหรือว่าโปรเจกต์ที่รับผิดชอบอยู่นะคะ ก็คือได้รับความประสบความสำเร็จอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็งานอะไรหรือโปรเจกต์อะไรที่วางแผนเอาไว้กำหนดยอดเอาไว้ ประสบความสำเร็จทะลุยอดเลยนะคะสำหรับการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือว่าเงินพิเศษจากจ็อบเสริมนะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะได้เงินพิเศษเนี่ยแต่ว่ารายรับรายจ่ายอาจจะยังไม่ค่อยสมดุลกันเท่าที่ควรค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้บริหารรายจ่ายให้ดีนะคะสำหรับคนโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเกิดว่ามีคนคุยอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีคนคุยโสดสนิทเลยเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่เข้าหาเราแบบจริงจังนะคะ จนถึงเราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็มีทั้งเรื่องดีๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็มีเรื่องไม่ดีด้วยเหมือนกันสำหรับเรื่องดีๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีๆในเรื่องมงคลเกิดขึ้น หรือว่ามีการสวีทมากขึ้นได้รับของขวัญอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องทะเลาะกันเพื่อเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น อาจจะบอกก่อนเลยว่าทะเลาะกันแรงหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาเข้าใจกันได้อย่างดีนะคะแล้วก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะสำหรับสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของตะคริวนะคะ จะเดินจะนั่งยังไงก็ขยับท่าให้เหมาะสมค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับคนดวงดีประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกด subscribe channel a ดวงกันไว้ได้นะคะสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่จุใจเนี่ยก็สามารถตามไปต่อกันได้ที่แอปพลิเคชัน a ดวงค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นๆเนี่ยคอยให้บริการอีกมากมายเลยค่ะ รวมทั้งแม่หมอไมเทิลด้วยนะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เหี้ยอะไรวะ
วันนี้แกเป็นอะไรวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่รู้อ่ะหงุดหงิดอ่ะหน่วงหน่วงท้องแปลก
เมนจะมาปะเนี่ย
เออว่ะ แม่งรอบมาพรุ่งนี้ว่ะ
แก หึ ครูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก แล้วแกอะได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ